ฟูจิเป็นไงบ้างครับ
ใหญ่มากพี่แบงค์ใหญ่ใหญ่กว่าที่คิดเยอะเลย
เดี๋ยวเราไปไหนต่อครับตอนนี้
ก็เดี๋ยวไปลองดูนะคะ อุโมงค์เมเปิลที่เรามากันตอนกลางคืนแล้วค่ะว่าช่วงกลางวันช่วงเช้าๆที่ไม่มีคนเลยอุโมงค์เมเปิลน่ะสภาพจะเป็นยังไงจะสวยขนาดไหนเห็นไหมพี่แบงค์มันก็เริ่มแบบแดงๆแล้วนะ
พอตอนกลางวันเหมือนแดงกว่าตอนกลางคืนนะนี่นะครับในส่วนตรงนี้ถ้าตอนใบเมเปิลมันสีแดงนะก็จะร่วงลงมาครับอยู่ในคลองอันนี้ ก็จะสวยมากนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นสีแดงหรือสีเหลืองของใบแปะก๊วยพี่แบงค์ดูดิสวยไหมนี่ขนาดคือยังไม่แดงมากนะก็ค่อนข้างสวยแล้วแต่ถ้ามันร่วงมาเต็มทั้งหมดปูไปด้วยแบบใบเมเปิลเหมือนพรมเลยค่ะ
แต่เราเสียดายเรามาไม่ถึงกับเปลี่ยนสีแบบแดงๆเนาะ
ยังไม่แดงมากเรามากันวันที่หนึ่ง หนึ่งพฤศจิกายนเลยช่วงนี้ก็ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าดีแล้วตอนนี้อยู่ประมาณเจ็ดโมงกว่าๆแปดโมงทำให้ยังไม่มีคนเลยค่ะ
หลังจากที่ข้ามสะพานมานะครับโซนนี้นะครับก็จะใบไม้เปลี่ยนสีแดงมากเลยนะครับ
ชอบไหมคะพี่แบงค์
ก็ชอบแบบบรรยากาศดีครับ
อืม ก็เน้นแต่งตัวกันหน่อยนะคะให้แบบว่าเข้ากับธีมคิดว่าสีเหลืองสีแดงก็แลดูเข้ากับตัวใบเมเปิลที่เปลี่ยนสีเนาะพี่แบงค์
ใช่แต่ใบเมเปิลตอนนี้ยังแดงไม่หมด
ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็ลองปักหมุดตามมานะคะเขาเรียกว่าน่าจะเป็นอุโมงค์เมเปิลถ้าเพื่อนๆนะคะได้ตามมาเนาะต้นเดือนพฤศจิกายนคิดว่ากลางๆเดือนหรือปลายๆเดือนแดงเต็มที่เลย
เปลี่ยนสี อ่ามันจะสวยกว่านี้เยอะเลย
เนี่ยดูสิเนี่ยแดงขนาดนี้เลยสวยมากเลยค่ะนะคะ
ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ตามมากันได้นะครับ
ได้ค่ะที่ญี่ปุ่นนะคะที่ Kawaguchiko เนาะตรงนี้ที่เราพูดกันก็คืออุโมงค์เมเปิลหน้าก็จะมีฟูจิซังอยู่ข้างหน้าเลย
โมเมเปิล ไปดูฟูจิกันต่อครับ